ใช้เวลาครับ โอ้ยขึ้นว่ะ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง อ.บ.ต.มายนะครับผม วันนี้ก็จะพาไป ทดสอบเวฟ 110i นะครับผมนะที่ เขาเรียกว่าอะไร ติดคาร์ดมานะครับ อันนี้ก็ติดคาร์ดมาเป็นระยะประมาณ เกือบปีได้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ปรับคาร์ดเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ตั้งแต่ทำคาร์ดมาประมาณเกือบปีนะครับไม่รู้ว่าการขับมันจะขับได้ดี อีกหรือเปล่านะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับ คือภาพต่อไปเป็นภาพในกล้อง 4K ของผมนะครับที่สั่งมาจาก Lazada นะครับผมว่ากล้องมันจะไม่ชัดเท่า กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับตอนนี้ผมใช้ iPhone ถ่ายนะครับ มันจะชัดหน่อยๆนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็น ภาพในกล้องจากในกล้องนะครับผมนะจะพาไปวิ่งให้ดูนะครับว่ามันยังวิ่งได้ปกติหรือเปล่านะครับผมโอเค let's go โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับ ในกล้องใน เรียกว่าอะไรวะ <laughs> จากปื๊ดป้าปื๊ดป้าเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลอง เทสให้ดูนะครับว่ามันจะขับได้ตามปกติหรือเปล่านะครับผมนะ ผมจะลองขับให้ดูนะครับว่ามันยังขับได้ปกติหรือเปล่า งอวะ คือผมลองในหมู่บ้านไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเสียงดังเกินนะครับผม มันปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ เดี๋ยวผมไปขอพูดตรงนู้นดีกว่า โอเคครับผมนะก็ ที่ผมหายไป1 เดือนนะเพราะว่าผม ต้องแบบ เศร้านะครับผมนะโดนแบบ ผมเพิ่งออกจากงานมานะครับผมได้อยู่บ้านประมาณเกือบอาทิตย์แล้วแหละ ผมก็เลยกลับมาทำคลิปดีกว่านะครับเพราะว่าทำงานได้นะครับ ก็เลยกลับมาทำคลิปดีกว่านะครับผมนะ ทำให้แบบ ผมก็ทำไปนะถึงว่าจะ ไม่ค่อยมีคนดูผมก็จะพยายามทำให้มันดีดีที่สุดนะครับผมนะ คือผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ ยังมีคนเข้ามาดูคลิปของผมนะครับที่ผมอาจจะทำไร้สาระไปนิดนึงนะครับผมนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ยังมา คอยดูกันอยู่นะครับผมนะถึงแม้จะไม่ได้ลงคลิปมา เดือนหนึ่งลงทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องขอ ขอบคุณพระคุณมากๆนะครับที่ยังมาดูกันอยู่นะครับผมนะ อันนี้ผมก็มาดูอีกทีนะเฮ้ยไอ้เหี้ยยอดซับมันขึ้นว่ะ จากตอนนั้นผมดูมาก็196คนครับตอนนี้ก็200 sub แล้วนะครับผมนะก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยมัน sub มันขึ้นเรื่อยๆนี่หว่ามันคนคลิปไหนวะ ผมก็โอเค กลับมาทำดีกว่านะ โอ เคผมจะไปลองทางตรงนู้นนะครับเพราะว่ามันไกลหมู่บ้านอยู่ ไปไกลแล้วมันมีหมู่บ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับผมนะ คือแถวนี้มันแบบ ตอนนั้นยังไม่มีคนมาสร้างบ้านตรงนั้นนะครับเลยแบบทำแบบให้ ขับบิดกระแทกแรงๆได้ครับแต่ว่าตอนนี้เขามาสร้างบ้านอยู่แล้วจะด่าหรือเปล่าวะ ตรงไหนตรงนี้แหละ โอ้ตรงนู้นมันไกลๆดีกว่านะ งัวว่ะ เทต้องสามเกียร์เนาะ ทดสอบว่าคลัตช์มันยังใช้ได้หรือเปล่านะ มันจะแบบมีแบบ มีการตอบสนองอะไรหรือเปล่า ไปเทตรงนู้นดีกว่า รถมันเยอะว่ะตอนนั้นยังไม่มีรถนะเนี่ยแบบอัดคลิปได้สบายสบายอะ ตอนแรกผมจะถอดไฟเบอร์ตรงนี้ออกนะเพราะว่าผม ตั้งค่าใหม่นะตอนนั้นคาร์มันลื่นนะครับผมเลยตั้งค่าใหม่ตั้งคาร์ใหม่นะครับ ไม่รู้มันจะยกแล้วมันจะลื่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมนะก็เดี๋ยวจะไปลองกันตรงนี้ก็จะมีคนหรือเปล่าวะ น่าจะมีคนนะตรงนี้ นี่ไงว่าแล้ว ต้องมีคนไอ้ที่ ถ้าซัดตรงนู้นไปแล้วมันดังคือ ใช้เวลาครับ โอ้ยขึ้นว่ะ <laughs> ขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เยอะเดี๋ยวไปลองตรงนู้นดีกว่าดูตรงนู้นดีกว่า ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ ดูท่าคันเร่งมันจะไม่นานเท่าไหร่นะ อยู่ลองหน่อยนะครับ คือมันขึ้นดีเลยตั้งค่าใหม่ขึ้นดีกว่าเดิมอ่ะ ขึ้นมาขึ้นอยู่ เฮ้ยขึ้นอยู่วะแต่ว่ากูยกไม่เป็นอยู่วะ ว่าไงวะ เดี๋ยวเอ้ยอายุบ่าเลย ตรงไหนดีวะไอ้เหี้ย ผมให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ คือผมให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรวะ เขาเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะเขาทำเหี้ยอะไรวะ ทำเหี้ยอะไรวะ แล้วก่อกวนจะ ใช่เขาจะเข้ามาแบบก่อกวนแบบชาวบ้านนะครับพวกนี้ เดี๋ยวเขาจะแจ้งจับเราได้นะครับผม อันนั้นแจ้งจับเราได้นะครับผม ผมว่าได้ยินมันถึงนี่อ่ะรถมันกองมันดังด้วยไงนะ แล้วกองมันดังด้วยผมแบบตายเลยว่ะ คือกูต้องทำคลิปตรงไหนวะที่แบบมันที่จะ เบิ้ลแรงๆได้อะครับ คือจะไปไกลผมแบบกลัวแบบรถมันมีปัญหาไงคือรถมัน เข้าแบบ เฮ้ยผม คือรถผมมันแบบ ผมกลัวแบบ อยู่ดีแล้วแบบโซ่มันขาดอะไรพวกนี้นะเลยแบบ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับยังใช้งานได้ตามปกตินะผมนะผมแค่ไปตั้งคลาสใหม่มันก็ใช้งานได้แบบลื่นไหลเหมือนเดิมแล้วครับผม คือตอนที่ผมยังไม่ได้ คือตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งคลาสเลยนะครับผมคลาสมันลื่นมากเลยนะครับเลยแบบทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วมันคลาสมันลื่นนะขับแบบมันก็ แบบเหมือนรถไม่มีกำลังอะเนาะ ครับเห็นรถไม่มีกำลังครับผมก็เลยแบบ เปลี่ยนเลย ลองแบบตั้งค่าใหม่นะครับพี่ ลองไปปรับคาร์ดใหม่นะครับผมนะ ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ เดียวนะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องอ.บ.ต.มายนั่งแซงด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากครับ200 sub นะครับ ถึงมันจะไม่มากเท่าไหร่ผมก็ภูมิใจมากแล้วที่แบบทำถึง100 sub ได้นะ ก็ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมก่อนจบคลิปไปนะครับ คือ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย